อย่าพยายามเข้าใจ เพียงวางใจไว้ในช่องว่างระหว่างลมหายใจ ที่นั่นไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีเพียงความนิ่งที่ไม่ต้องนิ่ง ความว่างไม่ต้องสร้าง เพราะมันอยู่ก่อนการมีอยู่เสมอ ให้ความคิดผ่านไปเหมือนเมฆ ให้ความรู้สึกละลายเหมือนแสง จนเหลือเพียงการเป็น ที่ไม่ต้องรู้ว่ากำลังเป็น และเมื่อเสียงสุดท้ายของจิตเงียบลง สุญญตาก็ปรากฏ ไม่ใช่เพราะมันเกิด แต่เพราะไม่เคยหายไปเลย ไม่มีผู้ว่าง และไม่มีสิ่งใดว่างอยู่ เพราะความว่างที่แท้ไม่รู้ว่าตนว่าง เสียง แสง และลมหายใจ ต่างเพียงเคลื่อนไหวในความไร้ชื่อ เมื่อผู้เห็นหายไป ความว่างก็สลายไปด้วย เหลือเพียงการไม่มี แม้ความไม่มี นั่นแหละคือความบริบูรณ์ของสูญญตา